สวัสดีครับเพื่อนๆที่ รับชมอยู่นะครับก็วันนี้จากไข่เกษตรชาวบ้านนะครับจะ มาแนะนำรีวิวเจ้านี่เลยครับสปอตไลท์นะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับสำหรับเจ้าสปอตไลท์นี้ก็เพียงแค่ 10 วัตต์นะครับแต่ใช้งานในเวลากลางคืนได้ดีเลยครับก็ในการที่ช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าในบ้านนะครับ ก็เอาติดที่โรงรถหรือที่โล่งที่เราต้องการแสงสว่างนะครับ ส่วนการใช้งานของมันนะครับก็จะใช้งานในการควบคุมด้วยรีโมทนี่นะครับรีโมทอันเล็กนี้ใส่ถ่าน2ก้อนนะครับควบคุมก็จะมี off on ในการปิดเปิดแล้วก็มีระบบ auto ก็คือว่า เมื่อถึงเวลากลางคืนก็จะ เปิด ติดเลยทันทีนะครับ ก็ สำหรับแผงนี้นะครับก็ยาวประมาณ10นิ้วกว้างประมาณ 5-6 นิ้วนะครับใช้สำหรับ รับ แสงนะครับเพื่อที่จะชาร์จเข้าไปในสปอตไลท์นะครับนี่นะครับเขาจะมีสายต่อให้แบบนี้นะครับ เราก็ต่อเขาเข้าไปนะครับ โดยวิธีง่ายๆครับ นี่นะครับเพื่อนๆเมื่อเราต่อเข้าไปแล้วนะครับ เจ้าสปอตไลท์ก็จะ ถูกชาร์จนะครับเมื่อชาร์จนะครับเขาจะมีแสงแดงๆขึ้นบริเวณที่หน้าจอนี้ นะครับ บ่งบอกถึงว่าตอนนี้ กำลังชาร์จอยู่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ติดผนังถาวรก็สามารถถอดเจ้าตัวชาร์จนี้นะครับ เดินส่องสว่างได้นะครับนี่นะครับจ่าจะให้ดู แสงของเขานะครับ10 วัตต์นะครับ นี่ครับนี่คือ แสงของเขานะครับได้ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าสปอตไลท์10 วัตต์ ถ้าปิดเราก็ off นะครับก็จะปิดตัวลง แบบนี้นะครับ ไปชมการติดตั้งกันเลยครับ
นี่นะครับเพื่อนเราก็แกะขาที่ยึดอยู่ด้าน หลังของสปอตไลท์นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็แกะขาเขาแล้วก็ นำมา ยึดตะปู แบบนี้นะครับ แล้วก็นำสปอตไลท์เนี่ยนะครับ เข้าประกอบ เขาเอาน็อตยึดประกอบขาเขานะครับ อันนี้ติดขั้นตอนแรกนะครับ
ขายึดบริเวณด้าน ข้างนะครับ ทั้งสองข้างเลยครับ นี่นะครับทีนี้ก็เป็นบริเวณด้านหลังนะครับที่เรา ติดตั้งยึดขาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ยึด น็อตทั้งสองข้างของสปอตไลท์เข้าไปนะครับหลังจากที่เรายึด ขาของเขาแล้วนะครับ ก็ได้ลักษณะนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์กันต่อครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็ แผงโซลาร์เซลล์นะครับเขาจะมี ขายึด อย่างนี้นะครับ เราก็ต้องยึดขาตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการตอกยึดเราก็ แกะเอาหางปลา ตัวนี้ออกก่อนนะครับ เมื่อเราแกะหางปลาแล้วก็จะได้ขายึดแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะตอกยึด เนี่ยบริเวณตรงขานี้แล้วค่อยนำแผงไปใส่นะครับ เพื่อนๆเราก็ยึดขา แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไว้อย่างนี้เลยนะครับ ก็เมื่อเรายึดอย่างนี้แล้วก็นำแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มาใส่เลยครับ ก็นี่ครับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น แผง ติดตั้งใส่หางปลาเนี่ยนะครับ เจ้าที่ยึดติดกับหลังคานะครับน็อตที่ยึดติดนะครับ ด้านบนก็เป็นแผงเราก็ หันแผงนะครับ เนี่ยครับเราก็หันแผงนะครับโซลาร์เซลล์ขึ้นหาแสงแดด ได้แบบนี้นะครับ ก็ติดตั้งง่ายครับ จะใส่หางปลา แผงโซลาร์เซลล์ให้เรียบร้อยนะครับ 2นี่นะครับก็เดินสายไฟมา เรื่อยนะครับแล้วก็มาต่อจ้ำเข้ากับสปอตไลท์นะครับ ก็เพียงเท่านี้ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็ รอเวลา ค่ำมืดนะครับจะมา ชมแสงไฟสปอตไลท์นะครับ นี่ด้วยวิธีง่ายๆเลยครับ ก็นี่ครับเพื่อนๆก็เป็นไฟขนาด 10 วัตต์นะครับสปอตไลท์ขนาด 10 วัตต์นะครับ ก็ สว่างไม่เท่าไหร่นะครับแต่ก็ใช้งานได้ครับ ก็เป็น อีกดวงหนึ่งนะครับที่
ใช้เป็นสปอตไลท์ในการส่องสว่างนะครับ ในยามค่ำคืนก็ ใช้ได้นะครับ ก็เป็นการช่วย ประหยัดพลังงานไฟฟ้าในบ้านด้วยนะครับ ก็กล้องจ่าก็จับโฟกัสไม่ค่อยจะได้ครับ ก็ถ่ายให้เพื่อนได้รับชมครับนี่ขนาดสปอตไลท์10 วัตต์นะครับ ก็สว่างไม่เท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้นะครับจ่าไข่ก็มารีวิวให้เพื่อนได้ชมนะครับ ขนาดสปอตไลท์10 วัตต์ ยังไงก็ฝากเพื่อนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จ่าด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ